สวัสดีครับ มาพบกับช่างเพชรอีกเหมือนเดิม วันนี้มาส่งชุดโปร 53 งบ 13,000 ว่าได้อะไรบ้างนะครับอาจจะเปิดไฟก่อนพาดูก่อนว่าเราได้อะไรบ้างในงบ 13,000 โอเค มา อย่างแรกเลย โซ่ 415 DID ทั้งชุดนะครับผม 2 เรือน CB พร้อมปากแต่ซิ่ง ครบครบครับ หัวฉีดครบนะครับ3ฝาทำวาล์วเซตหลังวาล์วใหม่ทั้งหมดนะครับ 4 เสื้อตีปอกนะครับผมเสื้อแท้ตีปอกนะครับ ลูก 53 มิล ยิงท้ายทั้งตัวนะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงข้อเปิดนะครับ อันนี้เป็นสเต็ป 53 ล่างเปิดนะ ข้อเหวี่ยงโมเต็มที่นะครับผม แล้วก็ชุดคลัตช์โมเต็มที่เหมือนกันครับ แต่เป็นคลัตช์เดิมนะครับคลัตช์เดิมโมเต็มที่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดคลัตช์ก้อนแท้แผ่นคลัตช์แท้ทำใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็แล้วก็มีโมความลื่นชุดเกียร์อะไรพวกนี้ทำทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของแคมชาร์ปนะครับ PJ Racing นะครับ เจียร์ตามอาการรถเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นไงครับ แรงม้า อยู่ตรงนี้ครับ จุดเด่นอะไหล่ไม่ต้องครับอะไหล่มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ ต่อให้ใส่อะไหล่ดีแค่ไหน ถ้าไม่แรงก็ไม่มีค่าเห็นไหม15.7 ตัวนะครับผมอันเจี๊ยบ อันนี้คือดูกราฟแรงม้าก่อนเห็นไหมกราฟแรงม้า รถตัดอยู่ 147 GPS นะครับผม รับประกันครับ ตัด1,000,000%นะครับผม รถคันนี้เปิดรอบอยู่ 1,800 รอบนะครับ 1,800 รอบ แต่ว่ารถยังไม่หมดนะ รถยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ กราฟยังชี้ฟ้าเลย นี่กราฟเกียร์4ด้วยนะกราฟเกียร์4ยังชี้ฟ้าอยู่ สามารถเปิดได้อีก แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเอาไปเป็นสเต็ปใช้งานเนาะ เราก็เลยไม่ได้ทำการเปิดรอบเพิ่มไปอีกนะครับรวมเป็นจริงแล้วแคมตัวนี้สามารถเปิดรอบได้ถึง 11,500 รอบนะครับผม แล้วก็สปริงวาล์วก็เปิดรอบได้รองรับรอบได้ 11,500 เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ว่า safe safe ไปก่อน เดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนใจอยากได้สเต็ปแข่งหลังถนนค่อยเปิดนะครับ ก็ตอนนี้ 15.7 ตัวแบบ safe safe นะ ไฟอ่อนๆนะครับผมน้ำมันหนาๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้ไปดูทรงรถกันครับ ก็ลูกค้าจัดสภาพมาได้โอเคเลยนะครับ ทางเราไล่พวกล่อให้มันแบบลื่นๆเนี่ยลื่นๆนะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็จัดทรงนิดหน่อยนะครับ เป็นไงครับ อันนี้เขาเรียก53เต็มระบบนะครับ53เต็มระบบนะสเต็ปใช้งานแนะนำสเต็ปนี้เลยครับวัยรุ่นทรงเชงนะครับ ได้ครบๆไม่จบๆไปเลยนะครับ ผมพร้อมปรับจูนบนไดโน่นะครับ เป็นไงเดี๋ยวไหมจุ๊บปะ